Wash away my colors. Take me high and I'll sing. Oh, you make everything okay, okay.
ก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับอยู่กับ channel PTG นะครับผม วันนี้อยู่กับ
กับ อย่างวะ
กาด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 
สังเวียนมายคราฟนะครับ เดี๋ยว รอบแรกเราเอา golem ตัวหนึ่ง Enderman หนึ่งตัว แล้วก็ตีกัน โอ้โห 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 มองไม่เห็น มองไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหตาบอด โอ้โห โอ้โหโดนท่าไม้ตายเข้าไปแล้ว โดนท่าไม้ตายเข้าไป ถึงกับไม่รอดครับ ถึงกับไม่รอด ถึงกับไม่รอดครับ โอ้โห ถึงกับไม่รอด ตัวไหนตัวจริง ตัวไหนตัวจริง โอ้โห เรียบร้อย Enderman ได้ทำการชนะไป แล้วรอบที่สองเราต่อให้ Enderman ตัวเดิมไหมล่ะ ต่อให้ snow golem สี่ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเลย เอายังไง เอายังไงดี เอายังไงดี snow golem ห้าตัว Enderman หนึ่งตัว โอ้โห ทำไม้ตายไป ulti ulti เปิด ulti โอ้ เปิด ulti
ตันเลยตันเลยตันเลย
ปุ๊บเปิด ulti ตัดเลย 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 ตีป้อม ตีป้อม
โดนใครโทษล่ะ
ตัดเลย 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 ulti ครับ เปิด ulti เปิด ulti แย่งเอาพลัง เออตบไปทีนึง snow golem ได้เหลือเลือด40เปิด ulti ulti
โอ้ยเจียวอ่ะ
ulti ulti
แพ้ใครเขียวน่ะ
โคตรมัน โคตรมัน เลือด200 snow golem เลือด80แอะ แอะ
พอแล้วอ่ะ
เลือด ไหนล่ะ ulti ulti ulti
เพราะมันโหลดเกมในเน็ตเนี่ยพัด
บ่รู้บ่รู้ เดี๋ยว โอ้เหลือ200เหลือ39 ห้าตัวต่อหนึ่งตัว เหลือ19ครับ snow golem โอ้โหโดนไปอีกแล้ว เราก็โดน เอา โอ้โห Enderman เหลือเลือด9ครับ โอ้เอาทำไรทำไรอ้าวทำไร เฮ้ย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  อะไรวะอะไรวะเฮ้ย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  เฮ้ย snow golem จะรอดหรือไม่ จะรอดหรือไม่ครับ จะรอดหรือไม่ โดน ulti เข้าไป เออ เออ โอ้แล้วก็ได้รอดไปอย่างสบาย เดี๋ยวรอบสุดท้าย แล้วนี่ก็รอบที่สามแล้ว ยังวะ ครับแกจะเหยียบ Snow Golem 1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว7ตัว8ตัว9ตัว10ตัวครับ Enderman 2ตัว มาละ โอ้โห Enderman 2ตัว Snow Golem 10ตัว นี่ก็รอบสุดท้ายแล้ว โอ้โหโคตรมันโคตรมัน Enderman ใช้ท่าแยกเงาพลังอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วซึ่งมีเลือด90 85ได้ทำการตีกันแล้ว ดูเหมือนจะตีกันเองครับดูเหมือนจะตีกันเอง
ขนาดกินน้ำก็มาเสร็จไปแล้ว
โอ้โห แมตช์นี้มันมากครับแมตช์นี้มันมาก โอ้ได้ทำการตีกันเองครับ โอ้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 ตายตาย โอ้โดนท่าอะไรก็ไปไม่รู้ โหดมากครับโหดมากโหดมาก โอ้สงสัย Snow Golem ได้ทำการชนะไป แบบง่ายดายเพราะว่ามันเยอะกว่า แถมตัวนั้นตีกันเองแล้ววันนี้ผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับแล้วอย่าลืมกระทืบนะครับถ้าไลค์ถึง10ไลค์ผมจะทำคลิปใหม่ออกมาอีก นั่นแหละ